เป็นไง เป๊ะไหม
น่าผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็โอเค
ผิดหวังอะไรวะ กูเติมให้เรื่องสนุกขึ้นอีก
ที่ไปเติมไม่ได้แบบเนี้ยข่าวลือมันเกิดแบบนี้แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับจะมาทดสอบการฟังและการจับใจความของทีมเทพลีลาผมจะทดสอบพี่ด้วย
วันนี้พวกเราสองคนนะครับจะมาทดสอบการฟังและการจับใจความของทีมเทพลีลา ผมจะทดสอบพี่ด้วย เป๊ะไหม
เรื่องที่ผมจะเล่ามันยาวพี่จะมาจำแล้วพูดตามแบบนี้มันไม่ได้พี่ต้องจับใจความให้ได้
ปกติผมอ่านหนังสือเรียนอ่านรอบเดียวทั้งเล่มจำได้เข้าใจเข้าใจแล้วก็
ไม่ ใช้ความเข้าใจถูกต้องจับ key message แล้วก็เอาไปเล่าต่อผมจะเล่าเรื่องให้พี่ฟังเรื่องหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่เอาไปเล่าให้หนุนฟังแล้วหนุนจะไปเล่าให้เซนฟังแล้วเซนจะโทรกลับมาหาผมอีกทีเพื่อดูว่าเรื่องมัน
มันผิดเพี้ยนจากเดิมแค่ไหน
โดยเรื่องที่เราจะเล่านะครับจะเกี่ยวข้องกับสินค้าของลูกค้าเราเป็นครีมซอง
อะไรวะมีสปอนเซอร์อีกแล้ว
สปอนเซอร์เป็นครีมซองนะครับ Snow Girl with C and Peptide Gel
ผิวหน้าและผิวกายเนียนใสไร้จุดด่างดำ Snow Girl with C and Peptide Gel
โอเคไหม
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ผมจะเล่าให้พี่ฟังแล้วไง
อ้าวโอเคทุกคนเริ่มไปพร้อมกันนะครับ
โอเคทุกคนเล่นไปด้วยกันนะครับม่วนก่อนครีมทาหน้าผมหมดด้วยความที่ผมแบบกลัวไม่หล่อผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อครีมซองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น มันเรียกว่า Snow Girl with C and Peptide Gel เขาบอกกันมาว่าดีระหว่างทางผมไปเซเว่นผมบังเอิญบังเอิญไปเจอฝรั่งเฮลี่พี่
อืม เจอเฮลี่
เจอเจอฝรั่งเฮลี่ใช่ใช่ใช่ผมก็ถามมัน Hey what are you doing มันก็บอกว่า I'm looking for something to eat
อือฮึ
ผมเลยบอกเฮ้ย there is a market just across the street เฮ้ยมีตลาดอยู่ฝั่งตรงข้ามไหมอ่ามันก็ไปตลาดแยกย้ายกันไปใช่ไหมพี่
อืม อืม อืมอืม
คราวนี้ผมก็เลยไปเซเว่นต่ออ่ะพอไปถึงเซเว่นใช่ไหมผมก็เดินเข้าไปที่โซนครีมซองอ่ะ
อือฮึ
ซึ่งในเซเว่นพี่เคยไปใช่ไหมครีมซองอ่ะ
ครับ
มันเยอะ
เยอะมาก
สินค้ามันเยอะมากผมหาไม่เจอผมเลยไปถามพนักงานพี่น้องครับเอ่อพี่กำลังหา Snow Girl with C and Peptide Gel อ่ะเป็นเป็นครีมสีเหลืองขนาดเนี่ยเท่าฝ่ามือเนี่ยมันอยู่ไหนน้องเขาก็ชี้ไป
ครับ ครับ ครับ
ชี้ไปดูใช่ไหมนี่ผมก็ไปเจอละปรากฏมันเหลืออยู่แค่สองซอง
ครับ ครับ
เหลืออยู่แค่สองซองมันจะหมดแล้ว
ครับ
ผมเหมาหมดเลย นี่ยังอยู่กับผมไหม
อยู่อยู่
อยู่นะ แล้วที่ซองอ่ะมันก็เขียนว่าตัว
ครับ
Snow Girl with C and Peptide Gel เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์
อืม
ไม่มีพาราเบนด้วย
อืม
ราคาแค่สี่สิบเก้าบาท
อือฮึ
อืมผมซื้อเลยสองซองอันนี้แล้วซื้อกลับบ้านใช่ไหมในระหว่างทางกลับบ้านพี่
ยาวชิบหาย เอา
พี่ต้องจับใจความสิอย่าไปจำ
มึงเร็วๆสิ
ระหว่างทางกลับบ้านบังเอิญเจอฝรั่งเฮลี่อีก
ไม่ให้มันกลับบ้านไปเลยวะ
มันบังเอิญไงมันบังเอิญ
โอเคเอา
มันก็ถือถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งอ่ะ
มันไปตลาดมาแล้ว
อ่ามันไปตลาดแล้วผมกลับมาเจอพอดีคราวเนี้ยมันเห็น
อืมอืม โอเค
Snow Girl with C and Peptide Gel
เออ
แล้วมันอยากได้
เออ
มันอยากได้แต่พอดีผมเหมาที่เซเว่นมาหมดแล้วไงมันเหลือแค่สองซองไงซื้อหมดละผมก็เลยบอกมันอ่ะเอางี้เอาไปซองหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม อืม
แลกกับข้าวเหนียวหมูปิ้งก็แลกกันเสร็จแล้วผมกลับบ้านสรุปก็คือผมก็กลับบ้านมาพร้อมกับอาหารหนึ่งมื้อแล้วก็ได้ครีมทาหน้าหล่อๆมาหนึ่งซอง
อืมอืม
จบ
โอเค
อ่ะมีอะไรถามไหมครับ
ไม่มีครับ
จำได้หมดเลยเหรอ
จำได้ก็คือเล่าเป็นพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เล่า
เล่าว่าเติ๊ด
เล่าว่าเออเติ๊ดมันเล่ามา
อ๋อโอเค
เล่าเรื่องผมให้คนอื่นฟัง
ได้ได้ได้
ฮัลโหลค่ะพี่เว
หนุนพี่มีเรื่องจะเล่า
ค่ะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยหนุนไอ้เติ๊ดเนี่ยนะมันเป็นคนที่แบบผิวหน้ามันแห้งกระด้างอะ ครีมทาหน้ามันหมดหมดไม่รู้จะใช้อะไรวันรุ่งขึ้นมันก็เลยขับรถไปหน้าหมู่บ้านอ่าพอมันลงประตูจากรถมาปุ๊บมันก็มันจะเดินเข้าเซเว่นหน้าหมู่บ้านเฮลี่ก็เดินเข้ามาถามเติ๊ดว่า I looking for food
ฟูด
food food อาหารน่ะ
ฟูดอ๋ออ๋อฟูด
I'm looking for food to eat เติ๊ดก็เลยบอกว่า if you want to food you go near place that place is the market มีตลาดสดอยู่ใกล้ๆนะมึงดู <laughs> ไม่รู้อะอ่ะ
มี มีตลาดอยู่ข้างๆเซเว่น
แล้วเติ๊ดมันก็บอกบอกแนะนำให้ไปตลาดสดเพราะว่ามันกำลังมองหาของสดจะกินนะอันนี้เติ๊ดมันก็เลยเดินเข้าเซเว่นมองหาชั้นน่ะครีมซองอ่ะมันเยอะนะเติ๊ดก็เลยหันไปบอกพนักงานกำลังหาครีมซองสีเหลืองๆเท่าประมาณฝ่ามือเนี่ยมันชื่อ
อ่าอ่า
Snow Girl with C and Peptide Gel พนักงานเซเว่นก็เลยชี้ไปตรงชั้นเนี่ยบอกอยู่ตรงนี้เติ๊ดมันดูเห็นมันมีอยู่สองซองมันก็เลยเหมาหมดเลยซองนึงอ่ะมันสี่สิบเก้าบาทแล้วที่ซองเขียนว่าไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบนพอเหมาสี่สิบเก้าบาทเสร็จปุ๊บพนักงานเซเว่นก็บอก good job
บอกคุณจ๊อบ
ผมก็ดีมากจังหวะที่กำลังเดินออกจากหน้าเซเว่นปุ๊บกำลังจะกลับบ้านไอ้เฮลี่เนี่ยเดินมาถือถุงข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วก็บอกเติ๊ดว่าถืออะไรอยู่อ่ะเติ๊ดบอกว่าไม่ใช่ของกินมันคือ Snow Girl แล้วเฮลี่มันอยากหน้าตาดีอ่ะอยากผิวเนียนใสอีกอ่ะ ก็เลยบอกบอกเติ๊ดว่า if you if you share me uh, Snow Girl one song เติ๊ดบอกว่า sure sure เพราะเติ๊ดเองก็อยากกินหมูปิ้งอยู่พอดีก็เลยแบ่งบอกเฮลี่บอกว่าโอเค half half นะขอแบ่งหมูปิ้งครึ่งหนึ่งแล้วมึงเอา
แบ่งกัน
Snow Girl ซองเนี่ยไปซองหนึ่งเพราะมันมีสองซองนะเฮลี่บอก thank you thank you เติ๊ดบอก good job
จบแล้ว
แล้วเฮลี่ก็กลับบ้าน ก็เติ๊ดก็เลยกลับไปบ้านพร้อมกับอาหารหนึ่งมื้อกับเจลทา หน้า Snow Girl หนึ่งซองที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็พาราเบน
เดี๋ยวหนูจะลองเดี๋ยวเราเรียบเรียงก่อนได้ไหมหนึ่ง
มีอะไรสงสัยไหม ไม่ต้องเรียบเรียงพี่พี่ยังไม่ได้เรียบเรียงเลยแต่เธอถามพี่ได้เธอต้องอาศัยความเข้าใจ
อย่างแรก เอามัน หนูหนู
เออใส่ความเข้าใจ
อย่าจำอย่าจำ
ได้
ไม่ต้องตื่นเต้นเล่าให้เซนฟังไม่ต้องตื่นเต้นเธอต้องเข้าใจ เอออะไรคือคีย์ของงานโอเคนะโอเคโอเคโอเค
ได้เดี๋ยวพี่เวงทำได้ค่ะ
เป็นไง เป๊ะไหม
น่าผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็โอเค
ผิดหวังอะไรวะ กูเติมให้เรื่องสนุกขึ้นอีก
ที่ไปเติมไม่ได้แบบเนี้ยข่าวลือมันเกิดแบบนี้แหละ fake news อ่ะ
เฮ้ย เรื่องมันสนุกขึ้นเลยนะเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> กูตื่นเต้น
เธอ
ยาวหรือเปล่า
เออ เธอไม่ยาวมาก เริ่มแรกก่อนเลยนะ คือพี่เติ๊ดเนี่ย เป็นหนุ่มคนหนึ่งที่แบบมีความเจ้าสำอาง แล้วพี่เติ๊ดเนี่ยเป็นคนที่แบบผิวหน้าแห้งมาก
เป็นหนุ่มเจ้าสำอางที่ผิวหน้าแห้งมาก
พี่เติร์ดผิวหน้า ฉันอาจจะมีการแต่งเติมไปเล็กน้อย แต่ว่าประมาณนี้ <laughs> ผิวหน้าแห้งแล้วแล้วแบบครีมที่บ้านพี่เติ๊ดอะหมดก็เลยขับรถไปที่เซเว่นหน้าหมู่บ้าน
อืม
เพื่อซื้อครีม Snow Girl จอดรถปุ๊บ พี่เติ๊ดเจอเฮลี่
เจอเฮลี่ด้วย
เฮลี่เหมือนเข้ามาถามว่า I want to eat some food พี่เติ๊ดบอกว่า here ไม่มี no no here แต่ว่ามันจะมีที่แบบ near market ข้างๆ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเดินเข้าเซเว่น ข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเขียนว่าแบบเออ Snow Girl with C and อะไรวะ ฉันว่าฉันน่าจะลืมจุดสำคัญซะด้วย
Snow Go with C and
with C and pep
and เปปไทด์
peptide gel รู้ได้ไงวะ แล้วก็ เสร็จเดินออกมาจากเซเว่นเจอเฮลี่อีกรอบนึง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เออ ยังไม่หมด เฮลี่มาพร้อมกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง นางเห็นว่าพี่เติ๊ดถือ Snow Girl ก็เลยขอพี่เติ๊ดแลกกันครึ่งครึ่งๆเธอเอาหมูปิ้งฉันไปหนึ่งไม้ แลกกับ Snow Girl หนึ่งซอง กลับบ้านไปพี่เติ๊ดก็จะมีข้าวหนึ่งมื้อกับ Snow Girl หนึ่งซอง แต่ว่ามีอีกอันนึงคือมันบอกว่ามันไม่มีพาราเบน แล้วก็สารอะไรสักอย่าง กูแย่มากเลยมึงกู
<laughs> แล้วมึงลืมเมื่อกี้ message สำคัญด้วยนะเคนนี่คือต้องไปเล่าพี่เติ๊ดต่อใช่ไหม
เออใช่นะทำไมเราต่อ เอ
โอเคเดี๋ยวกูลืมกูต้องกูต้องรีบโทรแล้วเดี๋ยวกูลืม
อ โอเค โอเค ได้ได้แค่นี้เราจะ
ฮัลโหล
ได้เลยไหม
เอาดิเล่ามาเลยครับ
ก็คือมีผู้ชายชื่อพี่เติ๊ดเนี่ยแหละที่แบบเจ้าสำอางมากๆแล้วก็ชอบดูแลตัวเองแต่หน้าแห้งผิวหน้าแห้งขึ้นมา <laughs> พี่เติ๊ดก็เลยขับรถไปหน้าหมู่บ้านไปเซเว่นพอถึงเซเว่นปุ๊บลงจากรถปั๊บอุ้ยเจอเฮลี่
อ่า อ่า โอเค อ๋อเจอเฮลี่ที่หน้าเซเว่นเหรอ
ก็ทักทายกัน ใช่เสร็จแล้วเฮลี่ก็แบบ
โอเค
wanna eat some food แบบหิวพี่เติ๊ดก็เลยบอกว่าโอ้ no here
พี่เติ๊ดบอกว่าอะไรนะ
พี่เติ๊ดบอกว่า no here ก็แยกกันใช่ไหมเฮลิมก็ไปหาซื้ออาหารพี่เติ๊ดก็เข้าเซเว่นแต่แบบว่าโอ้ครีมเยอะมากหาไม่เจอไปถามพนักงานเซเว่นว่าไอ้ครีมที่มันเขียนว่า
โนเฮีย อ่า อ่า
Snow Girl อ่ะซองเหลืองๆขาวๆอ่ะที่ที่มีอะไรวะวิตามินวิซี
อ่า
and peptide gel
อ่า
อยู่ตรงไหนครับพนักงานก็เลยเอ่อพาไปแล้ว ก็บอกอุ้ยเหลือสองซองเพราะว่าขายดีมากเนี่ยเหลือสองซองแล้วพี่เติ๊ดก็เลยบอกว่าเหมาหมดเลยสองซองอ๋อมีราคาด้วยราคาสี่สิบเก้าบาทไม่รู้ว่าพี่เติ๊ดพูดหรือพนักงานพนักงานพูดอะจำไม่ได้ นั่นแหละ <laughs> แล้วพี่เติ๊ดก็เดินออกไปเจอเฮลี่หน้าเซเว่นอีกแล้วแล้วเฮลี่อ่ะก็กลับมาพร้อมกับข้าวเหนียวหมูปิ้งเฮลี่ก็ถามพี่เติ๊ดว่าแบบซื้ออะไรมาพี่เติ๊ดบอกว่าซื้อครีม Snow Girl กินไม่ได้หรอกเฮลี่ก็บอกไม่ได้จะกินแต่ว่าอยากดูแลตัวเองอยากแบบอยากเป็นผู้ชายสำอางบ้างก็เลยขอแลกหมูปิ้งแลกกับอะไรวะครีม Snow Girl หนึ่งซอง
อ่า
แล้วก็แยกกันกลับบ้านกลับบ้านพร้อมกับอาหารหนึ่งมื้อแล้วก็กลับไปทาครีม Snow Girl อย่างมีความสุขจบแล้วเป๊ะปะ
เฮ้ยโอเคนะ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันเล่าเหมือนพี่เลย
เล่าเหมือนพี่มากเลยนะรู้เลยว่า fake news อ่ะมันมันกำเนิดมาได้ยังไง หนึ่งอย่างเลยนะครับที่ที่หายไปคือชื่อผลิตภัณฑ์เต็มๆมันคือ Snow Girl with C and Peptide Gel ตะกี้เรื่องพาราเบนกับแอลกอฮอล์หายไป
หายไปพี่พูด
อ่ะไม่รู้ไปหายที่ไหนนะเดี๋ยวคนดูคงรู้แล้ว
คือจุดประสงค์สำคัญอันเนี้ยคือคีย์หลักๆของเนื้อเรื่องต้องอยู่แต่มันตกหล่นตรงไหนอ่ะมีเพี้ยนไปบ้าง
ต้องอยู่ แต่มันจะเพี้ยนบ้างเช่น เช่นไปเจอเฮลี่หน้าเซเว่น
เพี้ยนเหรอ
เพี้ยนนะตอนนั้นผมไปเซเว่นผมบังเอิญบังเอิญไปเจอฝรั่งเฮลี่พี่
อ่าพอมันลงประตูจากรถมาปุ๊บมันก็มันจะเดินเข้าเซเว่นเฮลี่ก็เดินเข้ามา
จอดรถปุ๊บพี่เติ๊ดเจอเฮลี่
พอถึงเซเว่นปุ๊บลงจากรถปั๊บอุ้ยเจอเฮลี่
ผมไม่ได้พูดว่าผมขับรถเลยด้วย
ไม่มีเหรอไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ได้พูดผมไม่ได้ขับรถเรื่อง original เลยคือระหว่างทางบังเอิญไปเจอแค่นี้เองเกิดการระบุที่ขึ้น
นี่เป็นปัญหาไงของการเล่าคนแรกอะที่เล่าไม่เป็นแล้วเล่ายาวเกินไป
เราเป็นผมเล่าอย่างดีเลย
มึงเล่ายาวอะต้องทำอีกทำแบบสิบคน แล้วเรื่องมันต้องซับซ้อนบอกแล้วให้เติมบวกลบเข้าไปด้วยบอกว่าไอ้เจอเจอหมูปิ้งหกไม้แล้วมาแบ่งพี่เติ๊ดกินสองไม้ครึ่งระหว่างนั้นเติ๊ดกินไม่พอเลยหันกลับไปถามขออีกสองไม้ครึ่งได้ไหม
พี่เพิ่งบอกตะกี้
ก็บอกแล้วไง
โอเคครับนะขออนุญาตขายของเล็กน้อยนะครับ
เมื่อกี้ไม่ขายเลย
นี่ขายอีกรอบหนึ่งเอาให้ชัดไปเลย ครีมซองเซเว่นนะครับ Snow Girl with C and Peptide Gel เจลวิตามินซีเข้มข้น เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ผิวเนียนกระจ่างใส เปล่งประกายออร่า ลดเลือนจุดด่างดำและริ้วรอย ไม่มีแอลกอฮอล์ พาราเบน และซิลิโคน
นึกในใจตอนแรกนะเจนต้องต้องพูดกลับมาว่าพอมันมันน่ารู้จักพาราเบนมันต้องกับว่าอ่านส่วนผสมแล้วมีส่วนผสมของปลากระเบนด้วย บ้าเอ้ยมันเข้าใจได้ไงวะอ่ะ
ก็ผมให้ผ่านเดี๋ยวคราวหน้ามาลองยาวๆกว่านี้
ถ้าคราวหน้าเรามีโอกาสกลับไปที่ทำงานที่ออฟฟิศ
ออฟฟิศใช่มันง่ายกว่า
เอาสักสิบคนเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้น
เอาให้พังไปเลย
เออดูซิว่ากลับมาเนี่ยต้นเหตุของ fake news ที่เกิดขึ้นตามโซเชียลหรือใครก็ตามที่เป็นเรื่องเล่าแบบ
เล่าต่อๆกันมา
อ่าต่อๆกันมามันเพี้ยนไปได้ยังไงจากบุคคลที่เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ
แต่ตะกี้เราก็เห็นแล้วนะ
กูไม่ได้เพี้ยนเยอะเลยฮะ
เพี้ยนเยอะขับรถนู่นนี่
เติมน้ำจิ้มโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้เทพลีลาและ Fake News เหว่งขอลาไปก่อน
ครับ fake news อะไรวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา